สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตการ ถอดประกอบนะครับ แอร์ยี่ห้อ Panasonic นะครับ อันนี้อาจจะเป็นยี่ห้อที่ นานละนะครับ งัดเลยฟึบ ต้องระวังนะครับ อ่าค่อยๆนะครับ มันมีสลักอยู่ ในการล้างเนาะเราก็ต้องถอด นะครับตัวนี้เอาไปล้างนะครับอันนี้ผมล้างเรียบร้อยละ ล้างก็คือใช้น้ำฉีดนะครับได้ผ้า ขนหนูเช็ดนะครับ วิธีประกอบถอดก็ถอดง่ายๆใส่ก็ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะมีร่องของมัน ใส่ตามร่องครับตามโค้ง ผมเคยเอ่อถ้าเป็นแอร์ยี่ห้อ แอล จี นะครับบางรุ่นมันก็จะอยู่ด้านบนเนาะอันนี้ก็เราก็อันนี้ยิ่งง่ายไปใหญ่ไม่ต้องถอดตัวนี้นะครับฝา ฝานี้เราก็ถอดล้างได้นะฮะดึงออกมาล้างได้นะครับ แล้วก็ ครับเช็ดทำความสะอาด นะฮะ ทีหนึ่งก็ทำความสะอาดสักครั้งนึงนะครับ อันนี้ ผมล้ำ นะครับ โอเคไม่เอี่ยมเลยสะอาดละ เนี่ยมันจะมีล็อกเลยล็อกอยู่นะครับ ให้มันดังครับครับนะครับ เรียบร้อย อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแม้ มันจะไม่ใช่เรื่อง อ่ายากอะไรนะครับแต่บางบางทีเราก็ต้องทำความเข้าใจไม่งั้นก็มันก็พังได้เหมือนกันนะ บางคนก็ไม่กล้างัดนะครับ เนี่ยนะฮะตัวนี้ก็ดึงได้นะ อ่านะครับดึงออก ดึงตรงๆนะครับ ใช้แรงนิดนึงนะครับใช้สองมือ บังเอิญผม ถ่ายทำใช้มือเดียวนะครับเลยไม่สะดวกในการ ที่จะเปิดนะครับ โอเคลองเรียนดูผมลองดูว่ามันจะ แป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้เนาะถ้าไม่เห็นไม่ว่ากันนะ งัดเลยครับ งัดออกด้านนี้ นี่ละ งัดทีละข้างนะครับ ซ้ายก่อนขวาก่อนนะครับ แล้วเข้าก็ ง่ายๆดันเข้าตรงๆนะครับ นะโอเคเรียบร้อยแล้วเวลาลงก็ให้มันลง ถูกเดือยมันนะมันก็ดังแก๊บอ่าดังนี้ โอเคเรียบร้อย นะครับ ไม่รู้จะเห็นกันบ้างเปล่าโอเคขอบคุณมากครับ